วิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่หูฟัง Fiil cc Nano ทำอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับ อ้อ DIMy ครับ คลิปนี้นะครับเรามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของหูฟัง Fiil cc Nano นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เสื่อมแล้วนะครับ ฟังได้ประมาณ สามสิบ นาทีเอง เราไปเริ่มกันเลยครับ ครับ เราจะใช้ Hot Air นะครับ หรือว่าไดร์เป่าผมก็ได้นะครับ เป่ารอบๆตรงตัวหูฟังวนๆแบบนี้นะครับ แบบที่ผมชี้นะครับ นี้ผมเป่ามาแล้วนะครับ แล้วค่อยๆใช้เล็บนะครับ ค่อยๆ หรือว่าใช้อ่าเป็นการ์ดก็ได้นะครับ ค่อยๆลูดรอบๆนะครับ แล้วก็ใช้มือบิดลงมานะครับ ดันลงมาก็จะหลุดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นแบตเตอรี่ด้านในแล้ว ด้านในใช้เป็นแบตเตอรี่สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นทรงเหลี่ยม สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ ทั้งแอปส้มแอปน้ำเงินเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะมีแม่เหล็กนะครับ อยู่สองจุดนะครับ ให้เพื่อนๆระวังนะครับ ตอนแกะแม่เหล็กจะหลุดออกไปนะครับ นี่นะครับ มีแม่เหล็กอยู่สองจุดที่ผมใช้แหนบพลาสติกชี้นะครับ เรามาเอาแบตเตอรี่ตัวเก่าออกกันเลยครับ ผมใช้แหนบพลาสติกนะครับ ในการค่อยๆงัดหนีบแบตเตอรี่ตัวเก่าขึ้นมานะครับ นี่นะครับ อ่า นี่ค่อยๆดันแล้วแบตเตอรี่ก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเอาพลิกแบตเตอรี่อีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะว่าขั้วจะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ผมใช้มือค่อยๆดึงแบตเตอรี่พลิกด้านหลังออกมา อ่า เสร็จแล้วพอพลิกด้านหลังมาได้แล้ว เราจะเอาพลาสติกที่ติดตัวแบตเตอรี่ออกนะครับ จะมีกาวเทปกาว แล้วก็มีพลาสติกที่ปิดตัวขั้วของแบตเตอรี่ออกมานะครับ เพื่อว่าเราจะได้บัดกรีเอาแบตเตอรี่ออกมาได้นะครับ นี่นะครับ ผมดึงพลาสติกออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นพลาสติกที่ปิดขั้วกันช็อตนะครับ อ่า พอเราแกะพลาสติกได้หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้หัวแรงนะครับ ในการถอดขั้วของแบตเตอรี่ทั้งสองขั้วนะครับ ขั้วแบตเตอรี่นี่ เดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับ จะข้างขวาจะเป็นบวกนะครับ และข้างซ้ายเป็นลบนะครับ ให้เพื่อนๆจำไว้นะครับ ข้างขวาเป็นบวก ข้างซ้ายเป็นลบ ความขั้วลงข้างด้านล่างนะครับ นี่นะครับ อ่า แบตเตอรี่ตัวเก่าออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาแบตเตอรี่ตัวใหม่มาเทียบดูนะครับ แบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยผมใช้นะครับเหมือนกันเลยนะครับแต่แค่ของผมเนี่ยจะความจุมากกว่านะครับจะใหญ่กว่านิดนึง ดูเผินๆเหมือนจะเท่ากันนะครับ แต่จริงมันใหญ่กว่านิดนึงนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับว่าใหญ่กว่านิดนึง ความจุจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะใช้ได้นานขึ้น เสร็จแล้วเราค่อยๆจัดนะครับเนี่ยจัดเข้าไป เหมือนเดิมนะครับ ก็อันแบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยจะฟิตกว่าตัวเก่านิดนึงนะครับแต่สามารถใส่กันได้นะครับ สายนะครับจะเป็น สีทองนะครับเป็นบวกนะครับแล้วก็ สีเงินเงินจะเป็นลบนะครับ นี่เดี๋ยวเราเอามิเตอร์มาลองวัดดูนะครับ อ่านี่นะครับ เห็นไหมครับที่ผมบอกว่าด้านขวาคือบวกนะครับแล้วก็ขั้วด้านซ้ายคือลบนะครับ เราต้องใส่แนวนี้เลยนะครับ ถ้าใส่ผิดแนวเดี๋ยวจะช็อตนะครับนี่นะครับใส่แนวนี้เลยที่ผมจัดไว้ แล้วสายสีทองนะครับคือบวกนะครับแล้วก็สายสีเงินคือลบ นี่นะครับเราใช้ หัวแรงบัดกรีเข้าไป อ่าตอนนี้ผมบัดกรีสายสีทองเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาบัดกรีสายสีเงินต่อ สายสีเงินคือเป็นขั้วลบอยู่ด้านซ้ายนะครับ อ่าหลังจากบัดกรีขั้วลบเสร็จแล้ว อ่าแบบนี้นะครับเราก็ลองมาวัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อความถูกต้องนะครับ ว่าเราบัดกรีถูกหรือเปล่านี่นะครับ ด้านซ้ายคือลบนะครับด้านขวาคือบวกอ่าโอเคเรียบร้อยนี่คือถูกต้องนะครับ แต่ก่อนที่เราจะจัดเข้าไปในหูฟัง ต้องใช้ ตัวพลาสติกนะครับในการปิดขั้วไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจัดเข้าไปในหูฟังแล้วอาจจะไปช็อตกับ ตัวด้านหลังวงจรได้นะครับ อ่าใช้พลาสติกพัน เหมือนเดิมเลยนะครับพันคุมไว้ เหมือนเดิม เพื่อว่าจะไม่ให้ขั้วเนี่ยไปโดน แผงวงจรด้านหลังนะครับ อ่าหลังจากพันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราใช้ ตัว เทปกาวนะครับในการแปะ เข้าไปนะครับ เพื่อจะได้ยึด ไว้ให้อยู่กับด้านในนะครับความแล้วก็จัดแบตเตอรี่ให้อยู่แนวเดิม หลังจากที่จัดแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ตัวลำโพงนะครับจะใช้ตัวลำโพงปิดเข้ามานะครับเพื่อนๆสังเกตมันจะมีเดือยอยู่ตรงกัน ทั้งสองฝั่งนะครับให้เดือยตรงกันแล้วก็กดเข้าไป นี่นะครับ นี่ผมลองเอามาใส่กล่องตรงชาร์จดูชาร์จได้ปกตินะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการต่อบลูทูธนะครับนี่นะครับต่อบลูทูธได้ปกติเลยนะครับโอเคนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง AoR DIMy ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ